อาการจอเป็นจุดฝุ่นเข้าจอนะครับ วันนี้ผมจะ มาแก้ไขในส่วนของตัวจอนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเปลี่ยน background เป็นสีก่อนนะครับ เป็นสีขาวนะครับ โดยที่มาตรงนี้เลยครับ custom นะครับ custom color ก็เลือกเป็นสีขาวเลยครับ กดเป็นสีขาวปุ๊บเดี๋ยว background ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้พอเป็น background เป็นสีขาวแล้วเราจะเห็นจุดที่ว่าจอเป็นจุดด่างนะครับ อันนี้ผมแปะไว้ก่อนว่ามันตำแหน่งไหนนะครับ เราจะได้รู้ว่า เวลาเรา clean จอ เราจะได้รู้ว่า มันอยู่จุดไหนนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ จะปกตินะครับ จะไม่มีจุดนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ เพราะว่าดูในเบื้องต้นแล้วครับ แล้วก็จะมีจุดตรงที่จอนะครับ จะมีตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นเทปกาว อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็จะเป็นตรงนี้ครับเนี่ย จุดนี้ไม่ใช่ dead pixel นะครับ ที่เป็นจุดตรงนี้เห็นไหมครับ1เม็ด2เม็ด อันนี้นะครับ มันจะฝุ่นจะเข้านะครับ เราลองเห็นเอาเมาส์มาดูเห็นไหมครับ ถ้าเป็น dead pixel นะครับ ตัวเมาส์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ dead pixel นะครับ มันเป็นแค่ฝุ่นที่เล็ดลอดเข้ามาในส่วนของตัวขอบจอนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการแก้จุดนะครับ ตัวนี้ ดูก่อนครับ มี3จุดนะครับ โอเค มี3จุดนะครับ คือ1จุด 2 3 จุดเล็กนะครับ เดี๋ยวมาทำการแก้ไขกันเลยครับ ก่อนจะถอดจอนะครับ ผมทำการ mark จุดไปแล้วครับ เพื่อที่จะเวลาเราถอดออกมาจะได้ไม่หลงนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เวลาคว่ำหน้าลงมันจะเป็นฝั่งขวานะครับ เพราะว่าเราจะทำจากด้านหลังมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถอดเลยครับ หลังจากถอดจอมาแล้วนะครับ ก็จะวางกับพื้นบนโต๊ะแบบนี้นะครับ พื้นโต๊ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เราจะมาทำจากด้านหลังนะครับ ก็พลิกลงมาแบบนี้เลยครับ ก็หาอะไรนิ่มๆวางรองก่อนนะครับพอกันจอเป็นรอยนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ทำการถอดตัว connector ตัวนี้เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์จอเช็คอุณหภูมิจอนะครับ ถอดออกก่อน แล้วก็ ปลดล็อกตรงสายแพจอครับ ออกนะครับ เอาแค่นี้ออกกันครับ ตรงนี้ไม่ต้องออกนะครับ ดึงแค่ดึงรอยขึ้นมาเฉยๆนะครับ รอยดึงขึ้นมาแล้วสิ่งที่ต้องเอาออกนะครับ จะมีตรงนี้ตรงขันจอตรงนี้ครับ ก็จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ 4 5ทั้งตัวเล็กตัวเล็ก2ตัวนะครับ น็อตใหญ่3ตัว น็อตใหญ่3ตัว แล้วมีน็อตเล็กอีก2ตัวนะครับ แล้วก็เอาออกได้เลยครับ ต้องเอาตัวคว่ำนี้ออกนะครับ แล้วก็จะมีที่เหลือก็จะมีน็อตตามจุดนี้ครับ แกะออกให้หมดเลยนะน็อตตามจุดนี้เลยแกะออกให้หมดเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้หมุนน็อตออกหมดแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องเอาออกก็คือตรง เทปผ้าสีดำด้านล่างนะครับ ก็ ต้องดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ ไม่ต้องดึงออกนะครับ แค่ดึงให้มันลอยขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ เราจะได้ดึงตัว เทปผ้าสีดำตัวนี้ออกง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะปลดระหว่างตัว สาย background สายไฟ background ออกก่อนนะครับแค่นี้เองฮะ อันนี้เก็บไว้ใช้นะครับ ไม่ได้ดึงทิ้งนะครับ ไม่ได้ดึงทิ้งนะครับ เก็บไว้ใช้ พอดีดึงมือเดียวนะครับ เลยไม่ค่อยถนัด โอเค แค่นี้เอง แล้วก็ลอยตรงสาย backlight ออกด้วยนะครับ เป็นหลอด LED นะครับ จะติดกาวอยู่ มันจะติดกาวตรงนี้ไว้เห็นไหมครับ เราจะดึงรอยไว้เฉยๆนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องดึงรอยไว้ พอดีไม่ได้เอาแหนบมา โอเค ดึงรอยไว้แค่นี้เอง แล้วก็มันจะมีน็อต อีก ด้านล่างตัวนี้อีกนะครับ ก็ทำการหมุนเลยครับ นี่คือเก็บครั้งเดียวนะครับ โอเค ด้านล่างหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือน็อตที่ตรงที่เทปผ้าบังไว้อยู่นะครับตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็ต้องมาหมุนออกก่อนตัวนี้มันจะหมุน เพราะว่าเทปผ้ามันปิดไว้มันจะมองไม่เห็นนะครับ ฝั่งนี้ด้วย ครับ แล้วก็ที่เหลือเก็บน็อต น็อต ที่หมุนจอกับหมุนด้านล่างจอมันจะเป็นน็อตคนละแบบกันนะครับ ก็สามารถใส่รวมกันได้เลย เพราะน็อตตัวนี้ที่อยู่ด้านล่างเนี้ยมันจะเป็นแค่น็อต จะมีแค่เกลียวด้านล่างนะครับ ไม่ได้เกลียว ทั้งหมดนะครับ ส่วนน็อตข้างจอนะครับ ที่หมุนด้านหลังจอจะเป็นน็อต ที่มันมีเกลียวตั้งแต่ เห็นไหมครับ จะมีเกลียว ทั้งต้นมันเลยนะครับ ที่เหลือ ก็จะเหลือเทปดำตรงฝั่งด้านนี้นะครับ ต้องดึงออกก่อน ฝั่งด้านนี้ครับสองฝั่ง สองจุดนะครับ คือบนกับล่าง แค่นี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีกาวนะครับ มีกาวแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ตรงวงจรนะครับ ก็สามารถงัดแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว จะไป ถ้างัดแรงเดี๋ยวสายแพรฝั่งนี้มันจะขาดนะครับ พอดีตัดเล็บใหม่ด้วย ผมใช้ตัวนี้ช่วยนะครับ โอเค เหนียวหน่อยเพราะว่ามันจะมีน็อตแค่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ จะมีน็อตแค่ไม่ใช่ตัวทีนะครับ จะมีกาวแค่ตรงนี้ครับ แล้วก็พับไปไว้ด้านหน้าเลยครับ คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันตัวนี้นะครับ คือวางไว้แบบนี้เลย แล้วก็ ยก เพราะว่ามันจะมีหมุดพลาสติกอยู่ นี่ ให้หมุดมันหลุดนะครับ แต่หมุดพลาสติกตรง จะมีกาวนิดนึงนะ ก็ ถ้าหมดแล้วก็ยกได้เลยนะครับ นี่ค่อยถนัดหน่อย ก็ ยกเสร็จแล้วก็ หมุนน็อตเสร็จแล้วก็ยกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมายก ดึงตัวนี้ช่วยหน่อยครับ คือฝั่งนี้มันจะเป็นด้านที่มันเป็นไว้สะท้อนนะครับ ก็ยกออกได้เลย แบบนี้เลยครับ และฝุ่นนะครับ มันจะอยู่ด้าน ที่เรามาร์กไว้นะครับ จะอยู่ด้านมุมด้านนี้ เดี๋ยวผมจะมาดู ไล่ดูเลยครับ นะครับ ตอนนี้เห็นไปแล้วนะครับหนึ่งจุดไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะเดี๋ยว ฝุ่นอย่างอื่นเข้า เมื่อกี้นี้ฝุ่น หลุดไปแล้วอันนึงนะครับ ก็ยังพอเห็นอยู่ตัวนี้อยู่ ฝุ่นจุด ด้านนี้ครับ เมื่อกี้นี้มือหลุดไปมัน เลยหล่นหายไปนะครับ ไม่รู้มันไปอยู่จุดไหน ก็ จะเหลือจุดนี้นะครับ ผมใช้มือแตะออกได้เลยนะครับ แตะมาไว้ตรงนี้นะครับ ปัดทิ้งเลย แล้วมันยังเหลืออีกจุด ที่มาร์กไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว มันยังมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ไหนดู mark ไว้ก่อน 1 2 ออกแล้ว เหลือจุดเนี้ย จุดใกล้สุดเนี้ย จะเหลืออีกจุดหนึ่งครับ ที่ว่ามันเป็นใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ยกตัว background ออกขึ้น ยกเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวฝุ่นเข้านะครับ เห็นไหมครับ จุด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคือด้านหลังของตัวจอนะครับ เวลาเช็ดผมใช้ น้ำยา 530 นะครับ ที่ว่าเช็ดกาวนะครับ โอเค ก็ออกแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคลีน ไปในตัวเลย แล้วก็ด้าน background ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็วางกลับคืนได้เลย แล้วก็จัดระเบียบ ด้านนี้ในมือเราจับได้ครับ แต่ว่ามือเราต้องล้างก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ล้างมันจะเป็นคราบไขมันนะครับ คือต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ถึงจะจับได้ หรือแนะนำใส่ถุงมือก็ดีนะครับ ด้านนี้เราก็ดูได้ตาเปล่า ดูได้ตาเปล่าได้เลยนะครับ ดูได้ตาเปล่าแล้วก็ น่าจะประกบได้เลยนะครับ ก็ ขั้นตอนการประกบก็ไม่ยากครับ ทำเหมือนตอนถอดเลยครับ ก็ดูฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกบไปเลยนะครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็ ใส่ ชุด backlight เพื่อที่จะ test ก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะประกบให้เสร็จนะครับ เราต้อง test ก่อน เดี๋ยวผมจะหมุนน็อตไว้ ข้างละ2ตัวก่อนนะครับ ซ้ายกับขวา ซ้ายขวาแล้วก็ยึดน็อตด้านล่างนี่ไว้ด้วย อันหนึ่งนะครับกันเลื่อน โอเคเดี๋ยวผมจะประกบไว้อย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะประกบไว้แบบนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับต้องต่อตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ต่อในเครื่องจะหน่วงนะครับ ยึดน็อตไว้ตัวหนึ่งก่อน กันมันหลุด แล้วก็สายแพรเสียบ เดี๋ยวจะ มาเทสแบบเปลือยๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการประกบจอเข้าไปเพื่อที่จะทำการ test นะครับจุด mark ไว้ยังอยู่นะครับแล้วเปิดเลยครับ มาดูตรงนี้เลยนะครับเพราะว่า ดูฝุ่นดูฝุ่นดูฝุ่นอ๋อนี่เป็นเหงื่อครับไม่เกี่ยว ฝุ่นนะครับตรงนี้ช่วงหน้าจอขาวเนี่ยดูได้ดีนะครับจุดที่ mark ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะออก โอเคไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็2จุดเล็ก โอเคนะครับก็แค่นี้เองนะครับสำหรับทำการ เคลียร์ฝุ่นนะครับที่ไม่ใช่ Dead Pixel นะครับ Dead Pixel แก้ไม่ได้นะครับในส่วนของตัวจอนะครับก็ทำการเคลียร์ฝุ่นที่มันเล็ดลอดเข้าไปในตรงช่องว่างระหว่างตัว background แล้วก็ตัวจอนะครับนี่ในส่วนของด้านหลังนะครับไม่ใช่ด้านหน้านะครับเพราะด้านหน้าฝุ่นจะเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าด้านหน้านี้ติดกาวมาอย่างสนิทเลยครับคือช่องว่างที่จะเข้าได้คือช่วงที่เราถอดนี้นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ